Magic Pattern เลือกแล้วโหลด พิมพ์แล้วตัด เย็บแล้วใส่ ง่าย ไว ดีต่อใจ มือใหม่ก็ทำได้ เรามาดูแพทเทิร์นสำหรับทำชุดเดรสแบบสวมหัวที่ไม่มีหยดน้ำด้านหลังนะคะ คอเสื้อรูปทรงอื่นๆนะคะ ที่มีลักษณะการสวมใส่เหมือนกันเนี่ย ก็สามารถใช้วิธีการวางแพทเทิร์นตัดผ้าในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่แพทเทิร์นชิ้นหน้านะคะ เส้นนี้ก็คือวงคอเสื้อนะคะ ซึ่ง อาจจะรูปทรงต่างกันตามชนิดที่เลือกนะคะ ขีดตรงนี้คือวงแขนชิ้นหน้า ตำแหน่งกระเป๋าปาก ลูกศรเกรนผ้า สัญลักษณ์วางชิดสันทบ ชิ้นนี้ตัดหนึ่งชิ้นนะคะ ตำแหน่งกระเป๋าข้าง ตำแหน่งกระเป๋าปะบริเวณแถวๆสะโพกนะคะ แล้วก็ชุดแบบสวมหัวเนี่ยจะมีตำแหน่งผ่าข้างกับพับชายค่ะ สำหรับชิ้นหลังนะคะ ตรงนี้ก็คือวงคอเสื้อ สองขีดตรงนี้ก็คือวงแขนชิ้นหลังนะคะ เส้นเกรนผ้า สัญลักษณ์วางชิดสันทบ ชิ้นนี้ตัดหนึ่งชิ้นนะคะ มีตำแหน่งกระเป๋าข้างที่ตรงกับชิ้นหน้านะคะ มีตำแหน่งผ่าแล้วก็ตำแหน่งพับชายค่ะ ชิ้นสาบคอเสื้อนะคะ เช่นเดียวกันเส้นวงคอนี้อาจจะแตกต่างกันตามรูปทรงที่เลือกนะคะ มีสัญลักษณ์วางชิดสันทบแล้วก็เส้นเกรนผ้า สำหรับสาบคอชิ้นหลังนะคะ ก็มี วางชิดสันทบกับเกรนผ้าเช่นเดียวกัน สาบชิ้นหน้านะคะ ตัดหนึ่งชิ้นผ้ากาวหนึ่งชิ้น สาบชิ้นหลังเนี่ยตัดหนึ่งชิ้นผ้ากาวหนึ่งชิ้นค่ะ แพทเทิร์นถุงกระเป๋าข้างนะคะ จะตัดทั้งหมดสี่ชิ้น เส้นเกรนผ้าแล้วก็ตำแหน่ง ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับ ตำแหน่งบนตัวเสื้อค่ะ ต่อไปเราจะวางแพทเทิร์นเพื่อตัดผ้านะคะ เราจะทบผ้าให้ด้านผิดประกบกันนะคะ แล้วก็สังเกตให้ขอบผ้าเนี่ย เสมอกันนะคะ ฝั่งนี้คือเกรนผ้าแนวตั้งนะคะ ที่ขนานกับขอบผ้าค่ะ เมื่อเราทบครึ่งผ้าเนี่ยก็จะเกิดสันทบตรงนี้นะคะ เราก็วางแพทเทิร์นชิ้นหน้าที่ต้องชิดกับสันทบเนี่ย ให้เสมอกับขอบผ้าได้เลย จากนั้นก็กลัดเข็มหมุดรอบๆค่ะ สำหรับแพทเทิร์นชิ้นหลังเนี่ยก็มีสัญลักษณ์วางชิดสันทบเหมือนกัน ก็วางชิดกับสันทบผ้าได้เลยค่ะ ชิ้นสาบคอเสื้อชิ้นหลังนะคะ ก็มีสัญลักษณ์สันทบ วางชิดสันทบผ้าเช่นเดียวกัน แล้วก็สาบคอเสื้อชิ้นหน้านะคะ ก็วางชิดสันทบค่ะ กลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ สาบคอชิ้นหน้านะคะ ก็กางออกมาแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ซึ่งเราต้องนำแพทเทิร์นนี้ไปตัดผ้ากาวอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ผ้ากาวตอนนี้ใช้ผ้ากาวเยลซี่นะคะ ก็จะมีความบางแล้วก็ยืดหยุ่น สามารถใช้ผ้ากาวสาลูได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็จะมีความหนากว่า อยู่ทรงกว่านิดนึงนะคะ เราจะต้องรีดผ้ากาวที่ผ้าด้านผิดค่ะ หงายผ้าด้านผิดขึ้น ผ้ากาวด้านที่เป็นสักๆและมีเม็ดๆนะคะ ก็คือด้านที่มีกาว เราก็จะพรมน้ำเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คว่ำด้านกาวลงไป เพื่อป้องกันไม่ให้กาวละลายติดเตารีดนะคะ เราก็จะใช้แผ่นเทฟลอนเนี่ยค่ะ วางทับลงไป เปิดเตารีดไฟประมาณปานกลางนะคะ แล้วก็ใช้วิธีกด เราจะไม่ถูเตารีดนะคะสาบคอเสื้อชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ตัดผ้าแล้วก็ตัดผ้ากาวหนึ่งชิ้นสำหรับชิ้นถุงกระเป๋าข้างนะคะ เราจะตัดทั้งหมดสี่ชิ้น ถ้าผ้าไม่หนามากเนี่ย ก็สามารถซ้อนผ้าทั้งหมดสี่ชั้นได้เลยนะคะ สังเกตเกรนผ้าให้ขนานกับขอบผ้าค่ะ เราสามารถใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดที่หัวลูกศรนะคะ ให้ห่างจากขอบผ้าเท่าๆกันนะคะ จากนั้นกลัดเข็มหมุดแล้วก็ตัดได้เลยค่ะตัดผ้าออกมาแล้วนะคะ เราจะยังไม่เอาแพทเทิร์นออกจากผ้านะคะ เราจะต้องมาทำสัญลักษณ์ลงบนผ้าก่อน ถ้าเป็นเสื้อมีแขนเนี่ยก็จะมีหนึ่งขีดอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เสื้อชิ้นหน้า แล้วก็ต่อไปมันก็จะมีตำแหน่งกระเป๋าข้าง ตำแหน่งผ่าแล้วก็พับชาย ตรงนี้เนี่ยเราจะทำสัญลักษณ์ลงบนผ้าด้านผิดนะคะ ให้พับทบกระดาษคาร์บอนนะคะ ให้ด้านสีเนี่ยอยู่ทั้งด้านนอกด้านล่าง จากนั้นก็เปิดผ้าออกนะคะ ระหว่างชั้นบนกับชั้นล่างเนี่ยเราก็จะสอดกระดาษคาร์บอนเข้าไป แล้วก็กลิ้งค่ะ มันก็จะมีรอยที่ผ้าด้านผิดทั้งชิ้นบนชิ้นล่างเลย ทำให้ครบทุกตำแหน่งนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ตำแหน่งกระเป๋าปะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าอกหรือว่าตรงแถวสะโพกนะคะ เราก็ต้องทำเครื่องหมายลงบนผ้าด้านถูก ทำเฉพาะตำแหน่งที่เราจะติดกระเป๋าเท่านั้นนะคะ เช่นติดแค่หน้าอกก็ไม่ต้องทำอันล่าง หรือว่าถ้าติดเฉพาะด้านซ้ายของตัวเสื้อเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำสัญลักษณ์ลงบนด้านขวา ถ้าต้องการทำสองด้านเนี่ย เราจะต้องกดรอยสองรอบก็คือกางกระดาษคาร์บอนออกมาก่อนนะคะ ให้ด้านที่มีสีเนี่ยคว่ำลงบนตัวผ้า ถ้าจะทำสัญลักษณ์ลงบนชิ้นด้านขวานะคะ อันนี้คือผ้าด้านถูก สอดกระดาษคาร์บอนเข้าไปให้ด้านสีเนี่ยประกบลงกับผ้าด้านถูก สอดกระดาษเข้าไปแล้วนะคะ ให้เลยบริเวณที่จะกดรอย จากนั้นก็กลิ้งนะคะ กลิ้งตามรอย ก็จะมีรอยปรากฏอยู่บนผ้าด้านถูกเฉพาะด้านขวา จากนั้นถ้าจะทำด้านซ้ายนะคะ ให้ยกผ้าขึ้นทั้งหมด แล้วก็หงายกระดาษคาร์บอน ให้ด้านที่มีสีเนี่ยประกบอยู่กับตัวเสื้อด้านถูกนะคะ จากนั้นก็กลิ้งค่ะ ก็จะมีตำแหน่งติดกระเป๋านะคะ ที่บนอกเสื้อเฉพาะด้านซ้ายค่ะ ที่ตำแหน่งด้านล่างถ้าจะติดกระเป๋าเนี่ยก็ทำสัญลักษณ์บนผ้าด้วยวิธีเดียวกันนะคะ สำหรับชิ้นหลังนะคะ ก็จะมีทำตำแหน่งกดรอยที่วงแขน แล้วก็ตำแหน่งด้านข้างนะคะ เหมือนกับชิ้นหน้าเลยค่ะ ชิ้นถุงกระเป๋าข้างเนี่ยเราซ้อนผ้าไว้สี่ชั้นนะคะ แล้วก็ต้องทำการกดรอยทั้งหมดสองรอบนะคะ โดยที่จะสอดกระดาษคาร์บอนไว้ที่ระหว่างคู่แรกก่อนนะคะ แล้วก็กดรอย จากนั้นเนี่ยก็ไปที่อีกคู่หนึ่งด้านล่างค่ะเราก็จะได้ตำแหน่งกดรอยที่ผ้าด้านผิด ทั้งคู่บนคู่ล่างเลยค่ะ